ตัวเปิดอะ มันพัง เรื่องนี้ปั๊มไม่หลับ ไม่เหมือนโคนันก่อนหน้านี้ที่ไปดูที่ฉันหลับ Welcome back to my channel นะคะ Welcome to another day in my life ทุกคนน่าจะสงสัยว่า เฮ้ยทำไมมาเปิดแบบชุดนอนคือ ก่อนที่จะไปเข้าแบบเรื่องคลิปของวันนี้หรืออะไรใดๆก็ตามหรือ introduction เกี่ยวกับคลิปนี้ขอมาแจ้งตรงนี้ก่อนเลยว่าสาเหตุที่มันต้องมาใส่ชุดนอน แล้วก็ต้องมาถ่ายทุกคนดูในเวลานี้ก็คือเอาคลิปวันนี้ลงแล้ว ปรากฏว่ามันเด้งแล้วพอหลังจากที่มันเด้งเนี่ย ไฟล์ของตัวแบบ ตัวเปิดอะ มันพังแล้วก็คือหาทางแก้ไม่ได้ เสียบเข้าไปในกล้องแล้วก็เปิดดูใหม่แล้วคือ ก็พังคือในกล้องก็พัง ในคอมก็พังเปิดไม่ได้ก็เลยต้องมานั่งเปิดให้ทุกคนตอนนี้นะเวลานี้เป็นเวลา สามทุ่ม ไม่ได้ดึกมากไม่เป็นไร โอเค วันนี้นะคะ A day in my life ก็จะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆกัน ซึ่งนั่นก็คือเป็นการยิงธนูครั้งแรกของปาล์ม แล้วก็ก่อนที่เราจะไปอ่ะ ปาล์ม จริงๆในคลิปนั้นอะคลิปเปิดอันแรกที่ถ่ายอะก็คือเมามอยเรื่อง Mission Impossible ที่เพิ่งไปดูมาภาคแปดของคุณลุงทอมครูซคือ ปรบมือจริงๆ คือมันดีมากคือปาล์มอะโดนตกด้วยคลิปนี้ เดี๋ยวขึ้นให้ดู
There's a lot going into this stunt. So Tom put together this master plan to coordinate all of these experts.
ทุกคนอย่างที่เห็นคือ มีใครจะไม่อยากรู้บ้างพอแบบเห็น behind the scene ที่คุณลุงเขา ขี่มอไซค์แล้วก็ปล่อยมอไซค์แล้วก็โดดลงมา parachute ตัวเองแล้วคือ behind the scene นั้นนะเขาทำแบบประมาณ ห้าหก รอบอะคือไม่แน่ใจเหมือนกันนะเรื่องตัวเลขแต่ก็ประมาณนั้นนะคะประมาณ ห้าหก รอบในวันนั้น เพราะว่าไม่ใช่ผู้กำกับไม่พอใจ ไม่ใช่เอ่อ co-director หรือไม่ใช่ทีมงานไม่พอใจแต่ตัวคุณลุง ไม่พอใจเอง เออ นั่นแหละขอเตือนก่อนเลยว่า ต่อจากนี้มี spoil แต่ว่าไม่ได้ spoil เยอะแบบ spoil นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่คือ ก่อนจะเข้า spoil คือบอกเลยว่าเรื่องนี้ปั๊มให้ร้อยเต็มสิบ ปั๊มให้ร้อยเต็มสิบเลยคือมีแบบครบรสดราม่าแอคชั่น comedy แบบ สุดๆ ตามสไตล์ Mission Impossible ที่เขาได้ inspiration มาจากเอ่อส่วนหนึ่งมาจากชาลีชาปินอะไรเงี้ยเออมันก็จะมีความ comedy อยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะ เข้าเรื่องคือหลังจากที่ปามเห็นฉากนั้น แล้ว เออคือปามเห็นมาบ่อยมาก เห็นมาเยอะมากฉากที่คุณลุงแก ไถมอไซค์ขึ้นไปขับมอไซค์ขึ้นไปแล้วก็ลงมาแต่ว่าในหนังนะคะมีแค่แบบนิดเดียวเพราะว่าฉากนั้นอะเป็นฉากที่เอาไว้ย้อนว่าแบบเออภารกิจของของนางอะที่ผ่านมามีอะไรอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย เห็นประมาณสองวิได้มั้ง เออประมาณนั้นแหละแต่มันก็ มันก็คุ้มกับการที่จะเสียเงินเข้าไปดูนะทุกคนพูดจริงๆ คือภาคเนี้ยมันจะเป็นภาคต่อของภาคก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าอืม ภาคนี้มี The Entity เกิดขึ้น The Entity ก็คือเป็น เอ ไอ ซึ่งเป็นอะไรที่ มันใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากทุกคนเคยเห็นข่าวที่ที่ Amazon ที่อเมริกาปะที่คลังเขาแบบ เขาใช้หุ่นยนต์แล้ววันดีคืนดีหุ่นยนต์มันมันคุยกันเองแล้วมันก็ก่อเรื่องปั่นป่วนอยู่ในคลังสินค้าตกโน่นนี่อะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวนี้หนังแบบนี้ออกมาเยอะมากเพราะว่ามันมีสิทธิ์เป็นไปได้สูงมากที่มันจะคุยกันเองหรือมันจะประดิษฐ์ภาษาขึ้นมาใหม่แล้วว่าโน่นนั่นนี่แล้วมันก็เกิดสิ่งนี้ขึ้นมานะคะแล้วในภาคเนี้ยของ Mission Impossible อ่ะมันจะเป็นการ เอ่อ อวสาน ไอ entity ที่แบบคือเป็น เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยนะคือมันมันเกิดมาเป็นลัทธินะในหนังเรื่องนั้นแล้วคือแบบว่าทุกคนก็แบบ ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นแล้วก็มีคนที่อยากจะครอบครองมีคนที่อยากจะทำลาย ฝั่งเอ่อตัวร้ายก็อยากได้มาครอบครองเพราะว่าอยากเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอยากเป็น เอ่อเจ้าของโลกนี้ฝั่งอเมริกาก็อยากครอบครองแบบ เอ่อฝั่งแบบรัฐมนตรีอะไรเงี้ยก็อยากได้มาแต่ก็มีส่วนหนึ่งที่เขา ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น อะไรประมาณนี้แต่บอกเลยว่าเรื่องนี้คือ เอ่อดราม่าแบบ ภาคก่อนๆก็คือจะเสียแบบเสียแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่อันเนี้ยก็คือเสียตัวเอกบอกเลยเสียตัวเอกคนหนึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งซึ่งจำชื่อไม่ได้ขอโทษทีแบบอืมจำชื่อไม่ได้แต่ว่า ก็เศร้าอ่ะทุกคนเพราะว่าก็อยู่กันมาแบบประมาณหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถือว่า ไม่แย่นะคะคือมันจะเป็นเลนส์เศร้าที่แบบ ไม่ยาวมากแล้วหลังจากนั้นก็คือเป็นทำภารกิจทำภารกิจทำภารกิจ แต่ว่าคือคือปั๊มจะไม่ได้ spoil เยอะนะคือเอาแบบ feel แบบสรุปสรุปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อสำหรับเรื่องนี้ถ้าใครที่ไม่ชอบแบบคืออันนี้คือปั๊มเรียกเองว่ามันเป็นแบบ feel silent action คือ มันจะมีอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ค่อนข้างนานที่ทอมครูซคุณลุงเขาไปทำภารกิจแล้วทีนี้ มันไม่ได้มีการสื่อสารไม่ได้มีการพูดไม่ได้มีอะไรเลยมีแต่แบบว่าเออเขาลงไปทำภารกิจแล้วก็มี background music คลอคอไปอะไรเงี้ย ซึ่ง หลับได้ จริงๆปั๊มบอกเลยว่าหลับได้แต่ว่าเรื่องนี้ปั๊มไม่หลับไม่เหมือนโคนันก่อนหน้านี้ที่ไปดูที่ฉันหลับแต่มันง่วงอะตอนนั้นคือมันยมมาจากซาฟารีเวิลด์ใช่ไหม แล้วก็ไปดูหนังแล้วแอร์มันเย็นๆแล้วก็มีป๊อปคอร์นมีน้ำอะไรเงี้ยเออก็หลับไปแต่ไม่เป็นไรเรื่องนี้ฉันไม่หลับจ้ะแล้วก็ spoil อีกนิดนึงก่อนที่จะไปเข้าเรื่องของคลิปวิดีโอในวันนี้เพราะว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยมันก็คือ part หนึ่งของคลิปในวันนี้แต่ว่า มันไปติดอยู่กับ opening video มันก็เลยจะต้องมานั่งถ่ายใหม่ให้ทุกคน ได้รับฟังนะคะเออคือ คุณลุงอะ ต้องโดดลงไปในน้ำแล้วก็แบบคือน้ำแบบลึก มากๆซึ่งชุดที่แกใส่ไปอะเป็นชุดใหม่ที่ยังไม่มีใครลอง แบบยังไม่มีใครลองด้วยระยะความลึกขนาดนั้นที่จะต้องลงไป ทำภารกิจ แล้วแกก็ ออกจาก เรือดำน้ำที่ลงไปทำภารกิจอะไม่ได้เพราะว่าเรือดำน้ำที่ลงไปทำภารกิจก็คือเป็นเป็นเรือเขาเรียกว่าเรืออะไรเรือร้างเป็นซากเรือที่ feel เกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็จมลงไปข้างล่างแล้วมันมี เออเหมือนมีแบบ default code อยู่ตรงนั้นแล้วนางก็จะต้องลงไปเสร็จปุ๊บตอนออกออกไม่ได้เพราะว่า มันกิ้งเรือมันกิ้ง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 อยู่ใต้นั้นแล้วทีนี้ feel แบบหาทางออกไม่เจอหารูไหนได้ก็ออกแล้วรูตรงนั้นมันเล็กมากชีก็เลยต้องจัดการสังหารชุดของชีแล้วก็ออกมานะคะซึ่งนั่นหมายความว่าชีก็จะต้องเปลือยตัวออกมาที่มีกางเกงในตัวเดียว แล้วสถานที่ที่นางไปก็คือเป็น feel แบบขั้วโลกอะคือความจำไม่ได้มันน่าจะเป็นแบบแอนตาร์กติกา เออประมาณนั้นแล้วมันมีน้ำแข็งชีก็โผล่ตัวขึ้นมาแต่ชีไม่ได้โผล่ออกไปแบบพ้นน้ำแข็งเพราะว่ามันมีแผ่นน้ำแข็งอยู่ข้างบนพอมีแผ่นน้ำแข็งข้างบนปุ๊บอ้าวเชียแล้วฮูเลฮูเลเรือหาย แต่ยังดีนะคะที่รอบนี้นะก็ทำภารกิจกับทีมเหมือนเดิมก็คือมีเกรซมีเบนจี้มีเอ่อปารีส มีคือมีหลายๆคน แล้วทีเนี้ย ทีมนางก็เตรียมการมาดีแล้วก็มีพวก จี พี เอส จี พี เอส อะไรของนางติดต่อเรียบร้อยเลยก็ เกือบตุย ลุงเกือบตุยแต่รอดมาได้ นะคะก็จบไปแบบ เบนจี้เกือบตุย แต่ไม่ตุยคือเรื่องนี้มีคนตุยหนึ่ง มีเกือบตุยสอง จริงๆทางทีมก็เกือบตุยแต่ว่าแบบเกือบตุยที่เกือบตุยจริงๆอะ มีสองก็คือมีคุณลุงเบนจี้กับ เอ่อคุณลุงทอมครูซของเรา โอเค จบ spoil ไว้แค่นี้ คือปามาอยากรู้ว่าทุกคนอะชอบหนังแนวไหน คือปาเป็นคนที่ชอบแบบ live action ชอบหนัง action ชอบหนังสู้กัน Infinity War Marvel ดี ซี อะไรอย่างเงี้ยมาก แต่ว่าการ์ตูนก็ดู แล้วก็ชอบแบบ คือจริงๆอะปามจะเป็นคนชอบดูหนัง แล้วก็ เอ่อ ถ้าว่างอะก็จะดูตลอด ไม่ว่าจะเป็นหนังในโรง หรือว่าใน Netflix อะไรเงี้ย แต่ว่าจะไม่ค่อยได้ดูหนังเอเชียเท่าไหร่ เว้นซะแต่ว่ามันจะแบบ น่าสนใจจริงๆ พระเอกหล่อ เส้นเรื่องดีอะไรเงี้ย เออ ส่วนใหญ่มันจะไปดูฝั่งแบบ ยู เค ยู เอส ซะมากกว่านะคะ ส่วนประเภทอะมันไม่ชอบแบบ คือมันดูได้หมดเลย หนังผีก็ดู หนังแอคชั่นยิ่งชอบ โรแมนติกก็ดู romantic comedy ก็ดู แต่ว่าจะไม่ค่อยดูดราม่า สักเท่าไหร่ เออ แต่ว่าถ้าแบบเส้นเรื่องดราม่าดีอะ dark dark อะไรเงี้ย ดูแต่ประเภทหนึ่งเลยที่จะไม่ดูคือหนังโรคจิต หนังพวกแบบ ฆาตกรต่อเนื่องที่ เออไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีจุดจบ ไม่รู้ว่าทำไปทำไม ไม่รู้ว่าทำไมต้องทำ ไม่รู้ว่าแบบจะทำใครอะไรต่อไปอะไรเงี้ย เออ หรือว่าหนัง stalker อะไรเงี้ย มันจะไม่ดูเลย เพราะว่า พอมันเป็นหนังที่เกี่ยวกับจิต มันก็จะค่อนข้างที่จะเล่นกับจิตใจคนดูพอสมควร ก็เลย ไม่ค่อยอยากดูสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแบบหนึ่งตอนเด็กๆอะปามเคยดู แล้วทีเนี้ยเหมือนแบบ เหมือนในสมองมันจำอะแล้วก็กลายเป็นว่าแบบตอนกลางคืนอะหลับไปแล้วเดินละเมอตื่นมาร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้นก็เลย เลี่ยงการดูหนังที่เป็นแบบ เกี่ยวกับจิต ฆาตกรอะไรเงี้ย เออ ก็เลยเลี่ยงทางนั้นไปเลย แล้วทุกคนล่ะคะ ชอบภาพยนตร์ ชอบหนัง ชอบซีรีส์แบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ หรือว่าถ้ามีหนังเรื่องไหนน่าสนใจที่ไม่ใช่โรคจิตนะ ที่ไม่ใช่จิตนะ ก็คอมเมนต์กันมาได้ คือบางก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบ เออ มันจะมีเรื่องไหนอีกไหม เพราะว่าตอนนี้ นอกจากโคนันแล้ว ใน Netflix ก็ไม่ดูอะไรเลย แล้วก็รอ เอ่อ Wednesday Addams ภาคสอง ไม่รบกวนเวลาทุกคนไปมากกว่านี้แล้ว วันนี้ปามทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่น เริ่มต้นด้วย โอ โอ ที ดี เป็นกางเกงขาสั้นแล้วก็เสื้อ Wrangler แค่นี้เลย แค่นี้เท่านั้น แล้วก็ทรงผม ยังคิดไม่ออก แต่คิดว่าน่าจะไปทรงนี้ เพราะว่าเราจะไปยิงธนู ก็อยากให้แบบมันเก็บเรียบร้อย ไม่ปกหน้าปกตานะคะ จะได้ไม่บังวิสัยทัศน์ของเรา หมั่นไส้ตัวเอง โอเค ไปเจอกันที่สนาม ยิงธนูเสร็จแล้วนะคะ คือ ไม่คิดว่า จะหนักหนา เหนื่อยขนาดนี้ คือแบบ แดดก็ไม่ค่อยมี ลมก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน และนี่คือ ผลงานของเรา ถูกด้านปะนี่ เรามีว่าวไป หลายที่เหมือนกัน บอกว่าแค่สองอันนี้อันนี้แต่ว่าจุดนี้จุดนี้ แล้วก็ข้างล่างตรงมุมก็คือเขาเอาปัก ไว้กับเอ่อบอร์ดนะคะเอาของเธอมาดูสิ ถูกปะเนี่ย เฮ้ย หนูทำไมมันเอียง อยู่ฝั่งขวา เอ้ยอยู่ฝั่งซ้ายอะ
ตัวประกันนะหลบตัวประกัน
<laughs> คือฝั่งนี้เกลี้ยงเลยอะ เออ คือฝั่งนี้เกลี้ยงแบบเนียนเกลี้ยงกิฟเลยอะ ไหนรีวิวหน่อยซิให้กี่คะแนนคะกิจกรรมวันนี้
สิบสิบสิบ
สิบสิบสิบก็ถ้าใครอยากมานะคะ ที่สนาม Tree in town แถวแถวเอ่ม รามคำแหงลาดพร้าว ก็ลอง search ใน Google Map ดู แต่ว่าเป็น Tree in town ที่เป็นสนามยิงธนูนะคะ อย่าไปกดคาเฟ่ละคือ ไม่ใช่นั้นนะจ๊ะ เอาที่เป็นสนามยิงธนู แล้วก็เออมือใหม่นะคะสามร้อยห้าสิบบาทต่อคน เขามีครูมีคนสอนให้ก็คือง่ายมากแต่ว่าแบบ เหนื่อย ตอนแรกคิดว่ามันจะเท่าไหร่กันเชียว มันจะเท่าไหร่กันเชียว แต่เล่นไปเล่นมาแล้วคือ โหเหงื่อออกอะ่ะ เพราะมันแบบสมาธิเกร็ง แล้วก็ต้องโฟกัส แขนโฟกัสไปที่แบบลูกธนูอะไรเงี้ย เออ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ ฝึกสมาธิได้ใน ระดับ สูงแล้วกัน เพราะว่ามันต้องใช้สมาธิแบบค่อนข้างสูงมาก เพื่อที่จะให้คันธนูมันอยู่นิ่ง แขนเราที่ง้างออกมา อยู่นิ่งเราไม่แบบปล่อยออกไปแล้วหัวไม่ส่าย ลูกไม่ตกไม่ส่ายอะไรเงี้ย คือ เหนื่อยมากเหงื่อออกแบบ เหงื่อออก แล้วก็หิว ตอนนี้ ไปหาอะไรกินกัน กลับมาถึงห้องแล้วนะคะทุกคน คือตอนนี้รู้สึกยมมากเลยจะบอกว่าคาเฟ่ที่ไปเมื่อกี้ชื่อหมอกคาเฟ่นะคะ สงบบรรยากาศดีมาก คาเฟ่แบบน่ารักมาก ใครชอบแบบป่าๆเขียวๆอะไรเงี้ย ลองไปได้นะ แล้วก็เออคือ หนังสือเล่มที่บัมอ่านอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือ Atomic Habits ที่บัมบอกทุกคนไปก่อนหน้านี้ว่าบัมจะพยายามอ่านหนังสือให้ได้เดือนละหนึ่งเล่ม คือตอนนี้มันก็ไม่ได้ทำได้ขนาดนั้น แต่ว่า ตอนนี้กำลังพักเบรกจากหนังสือ Marketing หนังสือแบบแนว Business มาเป็นแบบหนังสืออ่านเล่นพวกนี้ก่อนนะ เพราะปามรู้สึกว่าแค่ทำงานทุกวันนี้ก็ หนักสมองมากๆแล้วก็เลย ได้เล่มนี้มานะคะ เป็น Atomic Habits ถ้าอ่านจบแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ก่อนที่จะอ่อมไปมากกว่านี้เรามีหนึ่งภารกิจที่ต้องทำก็คือการ ทำความสะอาดห้องครัว เพราะปาไม่ค่อยได้ทำความสะอาดห้องครัวเลยแบบ นอกจากการเช็ดเคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ย เออ คือเช็ดเคาน์เตอร์ก็แบบ ทำบ่อยอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีมากกว่านั้นคือเช็ดพวกของที่อยู่บนเคาน์เตอร์ แล้วก็ hood นะคะ ตอนนี้ hood ก็คือดูดน้ำมันหนักมาก น้ำมันติดหนักมากก็เลย โอเค วันนี้จะมาพาทุกคนไป ทำความสะอาดห้องครัวกันก่อนที่จะปิดวัน เรียบร้อยนะคะ สะอาดเอี่ยมอ่องในฮูดก็ เช็ดเรียบร้อยแล้ว และตะแกรงฮูดอยู่ตรงนี้ So that's all for today's video นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เลย แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย